สถานีคนติดดินครับศิลปินสายป่า วันนี้พาเพื่อนมาที่ ท่าน้ำของศิลปินสายป่าครับที่เชียงเซคำกังแห่งนี้ครับ ใส่คุก คุถังหนึ่งใบ ใส่น้ำครับ น้ำก็เริ่มแห้งแล้วครับรอบนี้ เริ่มไหล น้อยมากครับ แห้งเร็วมากสำหรับน้ำ พาเพื่อนมาดู ภาษาพื้นบ้านเอิ้นว่ามักตะไคร้พี่น้องมักตะไคร้ครับ ตะไคร้หรือว่าไก่ตาก็ไม่รู้ครับ สุกเต็มต้นเลยเพื่อนๆ ผลไม้ชนิดนี้กินได้นะครับ หวานครับ เต็มต้นครับ สังเกตครับ หวานมาก ของหวานบนภูเขาครับ ไม่ใช่ว่ากินไปทั่วนะครับ ต้องรู้จักนะครับถ้ากินได้ วิ่งมาคนเดียวด้วยแบบนี้ครับ เบื่อยุ่งเลยครับ คนยากก็มาครับยังเซคำกั้ง ส่วนตะไคร้ครับ มาตะไคร้ครับเป็นพวงแบบนี้ครับ ปิดได้เลยครับ เมื่อเราเคยกินบ้างครับ รสชาติหวานดีครับ สุก เริ่มงอมแล้วครับ เม็ดเยอะ รสชาติดีครับ มีของกินเยอะแยะมากมาย บนภูเขาแห่งนี้ อุดมสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวพาเพื่อนออกไปเอาน้ำครับ บ่อน้ำที่เชียงเซคำกั้งแห่งนี้ครับ น้ำที่บ่อแห่งนี้ ใสพี่น้อง ใสมากครับเนี่ย ใสปิ๊งเลยครับเราดูน้ำ ใสจริงๆครับ มีขันตรงนี้หนึ่งใบ ตักกันเพื่อนดู กินได้จริงครับ ใสมาก น้ำที่เทียงเซนี้ โอ้เย็นพี่น้องครับ เย็นมากครับ รสชาติสุดยอด จะเป็นสปาขออนุญาต กลับไปถังไว้ก่อนครับ แล้วขึ้นมาใช้บนเถียง นี่คือวิถีชีวิตชนบทพื้นบ้าน ของแท้ครับ ของแท้มาก ธรรมชาติล้วนๆครับ ที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ อยู่กับธรรมชาติอย่างเดียวครับ ใครที่มาอยู่ที่ต้องปรับสภาพให้ได้ พอคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็ลำบากครับ เป็นสายป่านี่สายป่าโดยเฉพาะครับ มาที่สบายใจมากๆอากาศเย็นดีครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตาม